สวัสดีทุกคนนะคะโค้ชรภัทรค่ะภาษาเยอรมันมันสนุกนะคะ เรามาเรียนกันดีกว่าค่ะวันนี้นะคะ เอาล่ะ เริ่มกันเลย หมายเลขหนึ่งทุกคนเห็นคำนี้ไหมคะ เห็นหมายเลขหนึ่งไหมดูนะคะ หมายเลขหนึ่งนะคะ สีขาวต้องซื้อไฮไลท์สีฟ้านะคะ หมายเลขหนึ่งมีคำอยู่หนึ่งคำค่ะคำว่า na na เคยใช้ไหมคำนี้ใช้ยังไงคะคำว่า na ใช้แบบนี้ค่ะ สมมุติว่าเพื่อนเล่าว่า เมื่อวานนี้ดูสหายผู้กองนะโหยสหายผู้กอง หล่อมากเลย เราไม่ได้ดูไง เราไม่ได้ดูเรื่องนี้นะ เราก็บอกว่า นะ นะคะ ก็จะแปลว่าเหรอ อย่างเงี้ยนะคะ เพื่อนเล่าเรื่องอะไรมา เราก็บอกว่านะอ๋อเหรอ อย่างเงี้ยนะคะ นี่คืออันที่หนึ่งของการใช้หนา อันที่สองอ่ะทุกคน อันที่สองนะคะ na bitte na bitte คำนี้ใช้แบบนี้ค่ะ na bitte นะคะ โค้ชจะพูดให้ฟังนะคะ อย่างเช่น Na bitte hab ich doch gleich gesagt Na bitte hab ich doch gleich gesagt ก็จะแปลว่า นั่นเลย เหมือนกับทำไมคะ เหมือนกับที่ฉันบอกไหม Na bitte hab ich doch gleich gesagt นั่นเลยเหมือนกับที่ฉันบอกไหม นั่นไง เหมือนแบบที่ฉันบอกไหม หรืออีกสถานการณ์หนึ่ง Na bitte es funktioniert Na bitte es funktioniert แปลว่า นั่นไง มันใช้การได้ Na bitte es funktioniert Na bitte es funktioniert ก็คือนั่นไงมันใช้การได้นะคะ นี่คือการใช้ Na bitte ก็แบบนั่นไง อันที่3กับอันที่4นะคะ หลายคนต้องคุ้นตากับ2คำนี้มากๆเลยนะคะ แล้วก็ความหมายเหมือนกันด้วยนะคะ คล้ายกันเลยล่ะค่ะ อันที่3นะคะ na gut นะคะ na gut สีม่วงนะ na gut เห็นไหมหมายเลข3โค้ชใส่หมายเลขเพื่อที่จะอธิบายให้ทุกคนให้รู้ว่าเป็นตัวไหนนะคะ หมายเลข3คือ na gut พูดสิคะ na gut อันที่4คือ na schön นะคะ อันที่4คือ na schön สองอันนี้ค่ะ ถ้า na gut หรือว่า na schön ก็จะแปลว่าดีเลย นะคะดีเลย เป็นเรื่องที่แบบว่าดีเลย หรือว่า na gut จัดการได้ละโอเค na gut นะมันดีเลยนะคะหรือ na schön ก็ดีมากเลยนะคะ โอเคไหม เพราะฉะนั้น na gut กับ na schön ก็จะแปลว่าดีเลยนะคะ ก็ใช้เอาไปใช้เอาตามสถานการณ์ที่คุณประสบพบเจอในชีวิตประจำวันนะคะ 4คำผ่านไปนะคะ เอาล่ะ เรามาดูคำที่5ค่ะ คำที่5นะคะ เห็นไหมคะ ดูหมายเลข5นะคะ naklar naklar ใช้ยังไง สมมุติว่าเพื่อนเราถามเราว่า เฮ้ยทำกับข้าวอร่อยปะเนี่ย นะ ข้อ5นะ เพื่อนเราถามว่าทำกับข้าวอร่อยปะเนี่ย เราทำกับข้าวแบบ เราเป็นเซียนเลยไง เราทำกับข้าวมาแบบ เก่งมาก คือทำมามีประสบการณ์มากมาย เราก็บอกเพื่อนว่า naklar แน่นอนสิ naklar แน่นอนสิ โอ้โห นี่เชฟกระทะเหล็กเลยนะ อะไรแบบนี้ เข้าใจไหมคะ naklar แปลว่า โอ้โห มั่นใจมากคำตอบนั้นคือเรื่องนั้นมันแน่นอนสิมันชัวร์แน่นอนเลย na klar นะคะนี่คือการใช้ แบบข้อ 5 นะคะ อันที่ 6 ค่ะทุกคน na los na los คำนี้ก็น่าจะได้ยินกันบ่อย na los ก็แปลว่า ไปกันเลยนะคะไปกันเลยนะคะ na los นะคะไปต่อนะหรือว่าลุยไปเลย na los นะคะหรือว่าปะเราจะเดินทางไปไหนก็ na los ก็แบบไปกันเลยนะคะ ส่วนอันที่ 7 เนี่ยน่าจะเป็นตัวที่บ่อยที่สุดเลยค่ะ นะคะ คำที่ 7 นะคะแปลว่าอ่านว่านะคะพูดว่านะ na ja นะคะ na ja นะคะ na ja นี่ก็แปลว่า โอเคดี แรกๆตอนนี้ฝึกใหม่ๆถ้าเรายังฟังอะไรไม่รู้เรื่องเนี่ย บางคนก็จะใช้คำนี้เป็นไม้ตายนะคะ na ja na ja ไปก่อน na ja อย่างเดียวนะคะ na ja ก็แปลว่าอ๋อเหรอ อะไรแบบนี้นะคะอ๋อดีไปหมดเลยค่ะความจริงไม่รู้อะไรกับเขาเลยค่ะสาย na ja อย่างเดียวนะคะ ส่วนอันที่ 8 ค่ะ อันที่ 8 ก็น่าจะน้องๆอันที่ 7 เลยค่ะอันที่ 8 นะคะคือ na und แน่ดูอันนี้ดูมีอะไรขึ้นมานิดนึงเลย na und แปลว่าอ๋อเหรอแล้วไงอ่ะอาจจะยังจับไม่ได้นะคะทุกคนต่อไปนี้ก็ เอา 7 กับ 8 ไปใช้นะคะ na ja รู้เรื่องหมดเลยค่ะกับ na und นะคะ na und เหรอแล้วไงอ่ะ เราฝึกอย่างนี้ไปก่อนนะพอเรา ฟังเขาไปเรื่อยเดี๋ยวเราก็ค่อยๆพัฒนาเองนะคะเอาล่ะนี่คือ 8 คำที่โค้ชนำมาฝากนะคะหวังว่าวันนี้น่าจะได้ประโยชน์กันนะคะเจอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีค่ะ